นี่คือสัญญาณของคุณในวันนี้ที่จะหยุดการต่อสู้บังคับควบคุม จัดการวิธีการของคุณค่ะ เพื่อสร้างสิ่งที่คุณแสวงหา ปล่อยมันไปค่ะ เมื่อเราเครียดกับนักวัตถุนิยมที่พยายามบังคับให้เราผ่านความว่างเปล่า ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ในฐานะจุดหนึ่งของจิตสำนึก และมีอีกจุดหนึ่งของคุณคือจิตสำนึกอวกาศ ซึ่งก็คือการแสดงออกของคุณนั่นเองค่ะ และเมื่อคุณเครียดวิตกกังวล เนื้อหาของคุณจะพยายามเคลื่อนผ่านไปยังวัสดุอีกชิ้นหนึ่ง เมื่อคุณปล่อยวางและยอมรับแนวทางที่ยอมจำนน และคุณใช้หัวใจและนั่งสมาธิ เห็นภาพและรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้น และคุณรู้สึกถึงมันจริงๆค่ะ ก่อนที่คุณจะสร้างมันขึ้นมา และคุณปลูกฝัง อารมณ์ที่ยกระดับเหล่านั้น ออกซิโตซินนี้เพิ่มขึ้น เป็นที่รู้จักกันในนามสารเคมีแห่งความรักที่ยับยั้งคอร์ติซอลก็หมายถึงระดับความเครียดค่ะทุกคน ความเครียดเหล่านั้นจากคุณก็ปล่อยให้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณเตรียมการ ไม่ว่าคุณจะพยายามแสดงอะไร ลองดูสิคะว่าเป็นสัญญาณของคุณในวันนี้ ที่จะหยุดไล่ล่าต่อสู้ ดิ้นรน และยอมจำนนค่ะ และดูว่าเกิดอะไรขึ้น เชื่อครูทาร่าค่ะ จักรวาลต้องการให้คุณไว้วางใจในกระบวนการ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า